โอเคผมอันนี้ก็เป็นเคสที่ลูกค้ามาจัดจองไฟแนนซ์ไว้เมื่อ 2 วันก่อนนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันนัดรับรถนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า PP Auto Car ของเราจัดจองไฟแนนซ์รวดเร็วทันใจครับผม ก็คันนี้เป็น Toyota Altis นะครับผม 1.8 E ปี 2011 ออโต้รถบ้านแต่งนิดๆครับผม ก็ก่อนจะรับรถนะครับผมเราก็ให้ลูกค้าทำการตรวจเช็คสภาพภายในและภายนอกนะครับผมอย่างละเอียด ก็จะได้รับรถใช้รถกันอย่างมีความสุขครับผม ก็เดี๋ยวเรามารอดูต่อไปครับผมว่าจะชอบไม่ชอบอย่างไร โอเคครับผมก็ถึงเวลาอันเป็นสมควรแล้ว ตอนนี้ก็ลูกค้าเช็ครถอย่างละเอียดเรียบร้อยแล้ว ครบถ้วนทุก 24 รายการนะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่า FC ท่านนี้น่ารักมากๆนะครับผมเป็นกันเองสุดๆ ทางเราก็ดีใจครับผมที่ได้บริการพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผมก็มีตรงไหนที่เราทำได้เราก็จะทำให้สุดความสามารถครับผม ก็ลูกค้าหรือว่า FC ท่านไหนที่สนใจจะจองไฟแนนซ์นะครับผมรวดเร็วทันใจแบบนี้ก็มาเลยครับ PP ของเรายินดีต้อนรับครับผม สวัสดีครับพี่นก วันนี้ก็แต่เช้าแล้วครับผม โอเคครับผมก็เสร็จสิ้นทุกขั้นตอนแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ลูกค้ากำลังเดินทางกลับบ้าน บอกกันอีกครั้งครับผมคันนี้เป็น Toyota Altis 1.8e ปี 2011 Auto ก็ฝากไว้ด้วยครับผม คิดถึงรถบ้าน คิดถึงรถดี คิดถึง PP Auto Car นะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผม ก็ใช้รถอย่างมีความสุขนะครับผม มา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจขอบคุณครับผม